เน็ตไอดอลแนวใหม่ที่โด่งดังชั่วข้ามคืนด้วยสไตล์การถ่ายรูปเอาฮาแต่สร้างสรรค์ บวกกับมุกประกอบกับหน้าตาที่เป็นเอกลักษณ์ เมื่อใครเห็นแล้วเป็นต้องขำก๊ากฉายาของเขาคือ ดรีมบาร์โค้ด
เห็นแล้วก็อดขำไม่ได้นะฮะว่าแต่ว่าไหนๆน้องมาแล้วเนี่ยก็ขอสแกนบาร์โค้ดนิดนึงนะฮะสวัสดีครับน้องดรีมครับ
สวัสดีคร
สวัสดีคัรับ
บสวัสดี
สวัสดีครับ
ดีม
ครับ
แหม
ให้เจสแกนนิดนึงลูก
สแกนได้ไหมอันนี้ถ้าพี่มีไลน์นี่สามารถ
ได้
add ไลน์กันด้วยการสแกนได้ไหมอันนี้ผ่านไหม
ผ่านหน้าผาก
หัวเราะอะไร ผ่านหรือไม่ผ่านนี่เขาเป็นคนขี้อายมากเลยนะ
เออ เออตัวจริงนางอารมณ์ดีนะนางไม่ได้แบบมึนเหมือนรูปในเฟซนาง
มีคนบอกว่าเราเกรียนมากเลยนะ
ขอบคุณครับ
ถือเป็นคำชมขอบคุณสำหรับคำว่าเกรียน
น้องดรีมบาร์โค้ดนี่นะฮะอายุตอนนี้เท่าไหร่ละ
ค่ะ
16ครับ
16 ปีชื่อจริงก็คือนายทิติพันธ์พันธุนะฮะเรียนอยู่
ใช่ครับ
อ่า
ที่โรงเรียนเสาให้วิมลวิทยานุกูลจังหวัดสระบุรี
ครับ
ครับ
นะครับเรื่องของเรื่องเนี่ยนะฮะที่ชวนมาคุยก็เพราะว่าดังมากในโลกออนไลน์
อืม ใช่ค่ะ
มีคนเข้าไปกดไลค์ ถ้ามากกว่ากดไลค์เขาเรียกกระดึบไลค์
โอ้ โอ้โอ้กระดึบไหล
กระดึบไลค์นะฮะ
กระดึบคือกระโดดด้วยขาสองข้างเอออย่างงี้
แต่กระโดดถี่มากนะฮะเยอะมากเลยอ่ะนะฮะตอนแรกๆที่ทำเนี่ยรู้ไหมว่าคนจะให้ความสนใจขนาดนี้
ไม่คิดครับก็ตอนแรกก็ถ่ายลงเล่นๆนะ
เดี๋ยวก่อนไม่คิดว่าจะคนเยอะหรือไม่คิดว่าจะทำออกมาแล้วไม่คิด
เออเออ
ไม่
หรือยังไง
ไม่คิดว่าคนจะให้ความสนใจเยอะขนาดนี้ครับ
โอ้โอ้
ครับ
แล้วตอนแรกมีบาร์โค้ดไหมครับรูปแรกๆของเรา
รูปแรกๆไม่ใช่บาร์โค้ดครับ
อืมแล้วเป็นรูปแนวไหนรูปแรกๆเลยแรกเลย
ก็เป็นรูป น่าจะเป็นถอดรองเท้าชั่งน้ำหนักมากกว่าครับอันนั้นรูปแรกๆเลย
ฮะ ถอดรองเท้าชั่งน้ำหนัก
ถอดรองเท้าชั่งน้ำหนัก
ใช่ครับ
มันคือมุกยังไงที่มาของมัน
เป็นมุกที่อันนี้ ตอนนั้นดิมไปชั่งน้ำหนักและทีนี้แม่บอกว่า
ครับ
เออมันหนักรองเท้านะมันไม่ถอดรองเท้าชั่งน้ำหนักล่ะเออดิมก็อ่ะเอารองเท้าไปวางบนน้ำหนักแล้วดิมก็ยืนดู
อ่า เออ ก็เลยเอาตัวเองลงแล้วก็ชั่งน้ำหนักรองเท้า
ใช่ ใช่ครับ
เขาเรียกว่าอะไรนะเออเออ
พี่ไปกดด้วยนะ พี่ไปกดรูปนั้นด้วยนะแล้วพี่ในใจพี่คิดว่าเฮ้ยเด็กคนนี้มันบ้าดิเนาะ
โอ้โอ้โอ้กวน้น่ะ
โอ ไอ้มุกนั้นมาจากไหนไอ้มุกถอดรองเท้าชั่งน้ำหนักเนี่ย
มาจากแม่ครับ
มาจากแม่
ทำไมแม่บอกทำไมไม่ถอดรองเท้ามันหนักรองเท้า
เออเออ
แล้วเราก็คิดได้เองเลย
คิดเลยครับ
ถ้าเป็นเด็กวัยรุ่นเขาเรียกอะไรนะมุกบัฟอะไรอย่างงี้ใช่ไหมบัฟฟาโล
บัฟฟาโลแก
โลไอตอนที่ถ่ายรูปนั้นเสร็จแล้วเนี่ยเอาไปลงเฟซของตัวเองตอนนั้นเปิดเป็นแฟนเพจหรือว่าเปิดเป็นแบบ
อืม
เฟซส่วนตัวปกติครับ
ปกติ แล้วพอรูปนั้นลงปรากฏว่ายังไงบ้างมีคนแอดเข้ามาเยอะไหม
ก็ตอนนั้นยังไม่มีครับก็ปกติไลฟ์เรื่อยๆปกติเลยครับ
ค่ะแต่ต้องมีเพื่อนเข้ามาคอมเมนต์แน่เลยเพื่อนว่าไงบ้างครับ
ไม่มีอะไร มีครับเขาบอก ตลกครับคิดได้ไงอะไรอย่างนี้ครับ
อืมอืมอืม
นะ
แล้วมุกนี้ดังนะคนก็แบบไปพูดต่อกันนะเรื่องแบบถอดรองเท้าชั่งน้ำหนักแต่ตัวเองเนี่ยไม่ชั่งเอารองเท้าไปชั่งอะไรแบบนี้
ใช่ครับ
นะนั้นถามนิดนึงถ้าย้อนกลับไปเนี่ยจุดเริ่มต้นของการถ่ายรูปแนวแนวกวนๆฮาๆแบบนี้มันมาจากไหนเพื่อนๆเล่นกัน
เปล่าครับคือดีมก็เล่นเฟซปกติแล้วทีนี้มันมีแฟนเพจเพจหนึ่งชื่อ
อืม
Buffalo Gang ครับ
อืม
ค่ะ
ก็ดิมก็เข้าไปดูในเพจนี้ปรากฏว่าเอ้ยน่าสนใจนะ
อืม อืม
มี
อืม
ทั้งมุกมีทั้งรูปภาพ
อืม
อะไรกวนๆอย่างนี้ดิมก็เฮ้ยลองทำบ้างดีกว่าดิม
อืม
อ่า
ก็ถ่ายรูป ได้แรงบันดาลใจมาจากนั้นครับก็เอาลงเฟซตัวเองครับ
ครับ
นั้นรูปนั้นก็เป็นจุดเริ่มต้น
อ่า
ครับ
อืม
ใช่ไหมฮะพอคนเข้าไปเราเอาไปไว้ในแฟนเพจอันนั้นเสร็จแล้วปุ๊บปรากฏคนที่มาเม้นเขาเม้นถึงรูปเราว่ายังไง
ใช่ครับ เออก็ตลกครับ
ตลกดี
อืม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 
ใช่ ก็แบบ
ชอบอยากให้ทำอีก
ใช่ครับก็เลย
ค่ะ
ทำเรื่อยๆเลยครับ
เริ่มมีคนติดตามมากขึ้นมากขึ้นอะไรแบบนี้
มีครับก็ใช่ครับ
ปกติเป็นคนชอบถ่ายรูปไหม
จังอืม
ชอบครับก็
เหรอ
ใช่ครับ
แนวไหนชอบถ่ายรูปแนวไหน
ก็แนวตลกตลกแบบมึนๆฮาๆแต่แบบ
อืมอืมอืม
ประมาณเนี้ยครับ
เออพูดถึงมึนไหนทำหน้ามึนแบบเวลาเราถ่ายรูปให้พี่ดูนิดนึง นี่นี่นี่หน้านาง
เนี่ย มึน
นางมึนมากเลยนะ
ไม่คือมึนกับหน้าปกติเนี่ยเหมือนกันไง
เออเออเออคือหน้าเดียวกัน
ไอ้รูป ที่เมื่อกี้พี่แหม่มขึ้นเนี่ยเดี๋ยวขอทีมงานเอารูปขึ้นอีกทีหนึ่งฮะช่วยอธิบายนิดนึงว่าแต่ละรูปเนี่ยมันมีที่ไปที่มายังไงเพราะว่าบางคนที่อย่างพี่ๆแถวนี้อาจจะงงโอ้ยน้องดรีมบาร์โค้ดคือใครอ่ะเขาบอกแต่โอ้ยไม่รู้จักได้ยังไงเขาดังจะตายอะไรอย่างนี้
อืม อ่าอ่าอ่า ฮ่าฮ่าฮ่า โอ้ เด็กวัยรุ่นนะเดี๋ยวมาดูรูปกันอ่ะอย่างนี้
เนี่ยอย่างรูปเนี้ยคืออะไรฮะรูป
รูปนี้คือถุงใต้ตาครับก็ คือ <laughs> รีมเอาถุงมาแปะไว้ที่ใต้ตาเนี่ยก็คอมเมนต์ว่าเป็นแคปชั่นรูปว่าผมเป็นคนมีถุงใต้ตาอะไรอย่างงี้ครับ
เออ เออ ฮ่า
น้องดรีมน่ารักดีลูกขอตบกระโหลกทีได้ไหมลูก
นางเป็นคนตรงเออเออ
น่ารักขอตบกระโหลกทีได้ไหมลูกน่ารักจริงๆเลยนะ
นางแปลความหมายทุกอย่างออกมาตรงๆนะคะอันนี้คือหน้าเราตอนนั้นรู้สึกยังไงคือหน้าเราเหมือนไม่แสดงอารมณ์อะไรเลยไม่ว่าจะรู้สึกยังไง
กวนจริงๆเลย
ดิมว่าถ้าถ่ายรูปแนวนี้ดิมว่าทำหน้ามึนๆอย่างนี้อาจจะแบบฮากว่ารูปยิ้มแบบอย่างนี้แบบ
อืมอืม เออ
ดิมว่ามัน
มันแอบแบ๊วอะไรอย่างงี้ใช่ไหม
ตลกกว่าใช่ครับ
รูปนี้ล่ะรูปนี้ล่ะรูปนี้
รูปนี้เป็นถ่ายรูปใต้น้ำครับดิมเอาน้ำวางไว้บนหัวแล้วก็เอาโทรศัพท์
ถ่ายรูปใต้น้ำ
เออเออเออ
ก็ดีเนาะ
นาง นางก่อกวนเออ
ไม่ต้องไปทะเลเนาะ
ครับ
สามารถถ่ายรูปใต้น้ำได้แต่ปกติพี่แหม่มสังเกตปกติเราถ่ายรูปเราไม่ค่อยยิ้มนะ
อืมอืม
ไม่ค่อยยิ้ม
อืม
ทำไมอ่ะในเมื่อรูปมันดูออกจะฮาๆมันยิ้มได้นะลูก
ดิมว่าถ้ายิ้มมันจะไม่หาดิมต้องทำหน้ามึนๆนะอาจจะแบบคนดูแบบเฮ้ยเกรียนอะอะไรอย่างนี้
เออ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 นางมึนแล้วนางหากว่านะ
ไม่แสดงว่าบุคลิกส่วนตัวเนี่ยเป็นคนที่ไม่ได้นิ่งๆถูกป่ะไม่ได้
ใช่ ก็ไม่นิ่งมากครับก็
อืม
เฮฮา
ใช่ครับ
ค่ะ
ตลกไหม
ตลกครับก็คือถ้าแบบถ่ายรูปจะหน้านิ่งครับอย่าง
ตลก
อ่า
เดียวนะ
อืมอะไรแล้วรูปนี้
แล้วรูปนี้รูปเนี้ย
รูปนี้เป็นดูทีวีย้อนหลังครับก็คือเอาทีวีหันกลับหลังแล้วนั่งดู
อืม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 เหมือนบริการช่องห้าไง
อะไรอ่ะไม่เข้าใจ ดิฉันอาจ จะเกินวัยของน้องป่ะคืออะไรอ่ะ
ดูทีวีย้อนหลังไงเดี๋ยวนี้ในเน็ตเนี่ยอย่างเว็บช่องห้าก็จะมีแบบดูเหตุการณ์ย้อนหลังดูทีวีย้อนหลังนางก็ดูย้อนหลังได้เหมือนกันนางก็กลับหลังหันทีวีเลยดูแบบย้อนหลัง
ทีวีย้อนหลัง โอ้ยน่า
จัดไปสักป้าบหนึ่งเจ๊
<laughs> มันกวนดีแท้เลยนะ
เออ อันนี้คือดูทีวีย้อนหลังแล้วมีอันไหนที่เป็นแบบอัปเดตสุดที่คนมาไลค์มาเม้นเรามากที่สุด
บาร์โค้ดเลยครับอันนี้
บาโค
เด็ดสุดเลยฮะ
ครับ
อันนี้คือจุดเริ่มต้น
อันนี้เป็นภาพ
อันนี้คืออะไรฮะ
แต่งหน้าแบบธรรมชาติครับก็จะมีก้อนเมฆต้นไม้แม่น้ำอะไรอย่างนี้
ต้องให้ช่างแต่งหน้าเราศึกษาบ้างนะแต่งหน้าแบบธรรมชาติ อันนี้ธรรมชาติยิ่งกว่าแบบดาราเกาหลีนะมันธรรมชาติมากเมฆลอยมาเลย
ธรรมชาติ มากันเต็มเลยนะ
นี่ไงนี่ไงบาร์โค้ด
อันนี้
อันนี้เหมือนพี่ไปปลูกผมมาใหม่นะ
<laughs> ทำที่เดียวกับเจป่ะคะ
เอ๊ะแล้วตอนที่ทำอ่ะคิดว่าเป็นบาร์โค้ดไหม ตอนทำ
ตอนแรกไม่คิดครับก็
เอาคิดตอนแรกก่อนคิดว่าทำทรงนี้แล้วมันจะเป็นอะไร
เป็นอย่างเงี้ยครับ
เป็นอย่างนี้ไม่ได้คิดว่ามันจะเป็นบาร์โค้ดแล้วไอ้คำว่าบาร์โค้ดมาจากไหน
เขาคิดกันเองหรือเปล่าดิมไม่รู้นะแต่ดิมก็
คือมีพวกคนที่มาคอมเมนต์เป็นคนตั้งให้อ๋อ
ใช่ครับแบบใช่ครับ
แล้วบาร์โค้ดนี่มีคนเอามาแปะไว้ให้ทำให้เสร็จสรรพเรียบร้อยเลยวันนี้
อันนี้ดิมทำเองครับ
อ๋อแต่เห็นว่าเป็นบาร์โค้ดจริงๆมันขาดไปนิดนึงรู้ป่ะขาดอะไร
ค่ะ
ตัวเลข
ตัวเลขมีคนบอกว่าน้องดรีมเป็นญาติกับเนวัดดาวหรือเปล่า
ไม่ใช่ครับ
อ๋อไม่ใช่เหรอเห็นชื่อคล้ายๆกัน
อืม เออเออ
บาร์โค้ดก็มาจากหน้าม้านี่แหละ
อ่า
นะเมื่อกี้ว่าจะเขียนแล้วเกรงใจนะ
สงสารเดี๋ยวลาออกแล้วนี่กลับไปโรงเรียนทันไหมครับวันนี้หรือลาเลย
ลาครับ
ลาออกเลย
<laughs> เดี๋ยวดังมาก
เออดังมาก
ไม่ได้อันนี้ถือว่าดังในทางดี
ต้องเรียนไปด้วยเอออืม
มีคนเคยตั้งข้อสังเกตบอกว่าจริงๆมุกของรูปถ่ายของน้องดรีมที่ทำเนี่ยมันก็ดูธรรมดา
อืม อืม
แต่ไอ้ที่คนเขาขำเนี่ยเขาขำที่หน้าเรามากกว่าคือด้วยความที่หน้าเรานิ่งเหมือนไร้อารมณ์
อืม อืม มึนอ่ะอืม
เราคิดยังไง
ก็ถูกของเขาแล้วครับ
เออ
เอ่ยมาพอยิ้มแล้วดูไม่ขำละ
โอ้โอ้นางต้องมึนถามจริงเวลาโดนแบบที่บ้านดุพ่อแม่ดุทำหน้าไงใส่พ่อแม่ แล้วพ่อแม่โกรธมากขึ้นไหมเวลาเห็นเราทำหน้าแบบนี้
ไม่ครับ
<laughs> หรือให้อภัยเลย
ให้อภัยครับ
เพราะมึนมึนมึน
เหมือนบาร์โค้ด
มึนใส่ทุกอย่างเออ
ยิ่งดูในกล้องยิ่งเหมือนบาร์โค้ดจริงๆนะมีแล้วก็มีเหมือนกันพี่ก็เอาจากกระแสที่คนก็พูดถึงมานะ
เหมือนเหมือนเหมือนมาก ค่ะ อืมอืม
คือบอกว่าเราไปก๊อปปี้มุกมาแนวนี้คือมีคนเคยทำแล้วเราไปก๊อปปี้มุกมาจากคนอื่นตกลงเราก๊อปปี้ก็มาจริงเปล่า
เออเออ อืม
ก๊อฟครับ ก๊อฟบางมุกครับแต่ไม่ทุกมุกก็ขอโทษพี่ๆเขาแล้วครับว่า
ค่ะ อืมอืม
ขอโทษนะครับพี่ที่ก๊อฟมุกแต่พี่เขาไม่ได้ติดใจอะไรแล้วครับ
โอ้
ประมาณนี้
เรามัดก๊อปเพื่อให้คนอื่นขำต่อไม่ได้เอาไปทำการค้าอะไร
ครับ
มา
ครับ
อย่างนี้อืมใช่
ช่วยเสริมมุกอย่างอันนี้พี่
ไม่คิด
ใช่
เคยเห็นอะไรนะธรรมชาติ
อืมอืม
หน้าธรรมชาติอ่ะ
ค่ะ
อันนี้ดิมก็เคยเห็นที่เขาแต่งกันมาดิมก็แบบเอ้ยอยากทำมั่งก็ทำแล้วก็ลงเฟซครับ
อืมอืม เออ
แล้วทำหน้าตัวเองเป็นคิ้ว6มิติ8มิติอะไรไหม
ไม่ครับ
ไม่มี
เป็นมุกต่อไปเดี๋ยวนางจะไปเล่นเป็นมุกต่อไป
คิดยังไงที่คนเรียกเราว่าเป็นเน็ตไอดอล
ก็เป็นเขินนิดนึงแต่ มันไม่ถึงระดับเน็ตไอดอลนะครับก็
อืมอืมอืม
เดี๋ยวก่อนเน็ตไอดอลตามความเข้าใจของเราคืออะไร
เรียกขึ้น คนดังครับที่ดังจากเน็ตครับ
อืมอืม
อะไรประมาณนี้
คือต่อให้เราไม่ได้มีชื่อเสียงในทีวีในวิทยุแต่เราดังในโลกโซเชียล
แต่ดัง ใช่ครับ
อืม
เราเป็นอย่างนั้นไหม
ดีมว่าไม่ครับ
เออ
ดิมก็ปกติอะครับ
แต่ตอนนี้เขาก็ดังมากในเน็ตนะน้องดรีมเนี่ยแต่แบบถ่อมตัวนิดนึง
เวลาลง Facebook เนี่ยเคยเข้าไปดูรูปตัวเองเนี่ยกดไลค์มากที่สุดเนี่ยเท่าไหร่
2,800ครับ
โอ
2,800
้
ครับ
โอ้ยกว่าจะได้100ไลค์นี่แทบตายเลยนะนี่ 2,800เลยนะ
อืม สุดยอดนะ
ครับ
โอ
โอ้ไม่ธรร้มดานะ
เนาะ
อะไร
คุณครูว่าไหมคุณครูว่าไหม
คุณครูไม่ว่าครับคุณครูบางคนก็ชอบด้วยซ้ำครับแบบ
ฮะ
ขอบสมัครเป็น FC อะไรอย่างเงี้ยครับ
เนี่ย เขาเป็นแฟนคลับอะไรอย่างงี้แสดงว่ากระแสตอบรับในโรงเรียนเนี่ยต้องฮือฮาแหละ
ครับ
ใช่ไหมคะ
ระดับหนึ่งครับ
อืม
มีน้องๆแบบมาขอถ่ายรูปอะไรอย่างงี้ไหมเวลาไป
อืม
มีครับมีครับ
โรงเรียน นะคะ
ต้องบอกก่อนเลยว่าด้วยความที่น้องก็มีอะไรที่พิสดารกว่าคนอื่นนะฮะเรื่องของการเนี่ยอะไรขำๆอย่างเงี้ยแหละนะฮะก็ถือว่าเป็นเรื่องราวสนุกๆนะฮะ
อืมอืมอืม เออเออเออ ใช่ค่ะสร้างเสียงหัวเราะ
มีคนตาม Facebook เราก็เยอะ
อืม
เห็นบอกว่าเยอะมากจนกระทั่งแบบ Facebook โดนปิดเลยเหรอ
โดนปิดครับ
ทำไมอ่ะ
แต่ดิมไม่รู้ว่าโดนปิดเนื่องด้วยสาเหตุอะไรอาจจะเป็นเพราะแฮ็ก
แฮ็ก
หรือว่ามีคนเข้ารหัสเฟซดิมอะไรประมาณนี้ครับ
เออเออมันเกิดอะไรขึ้นเราถึงรู้ว่าโดนแฮ็ก
อืม
มีวันหนึ่งดิมเข้าเฟซไปมันบอกว่าให้ยืนยันตัวตน
อืม อื
อืมอืมอืม
ม
ดิมก็ กรอกข้อมูลตามความเป็นจริง
อืม
อ่า
แล้วก็รอ3 วันก็เปิดใช้ได้ครับ
คือมีคนเอาของเราไปเล่นก็จะเกิดปรากฏการณ์แบบนี้
เขาหมั่นไส้เปล่า
อันนี้ดิมไม่แน่ใจเหมือนกัน
อื
เขาหมั่นไส้เปล่าดังเปล่าอะไรอย่างงี้
มอืมอืมอะไรแบบนี้มีไหมมีแบบว่าคนที่โรงเรียนแบบอยู่ดีลุกขึ้นมาเป็นปฏิปักษ์หลังจากความดังของเราโดดเด้งขึ้นมาอย่างนี้มีไหม
ดิมว่าไม่นะ
นี่เพราะเขาแบบดังแบบน่ารักน่ารักไง
ทำไมไม่เปิดแฟนเพจไปเลยฮะทำไมใช้
นะ เออ
Facebook เป็นแบบเป็นส่วนต้องไปขอ
บุคคลอืม
add อะไรเงี้ยแฟนเพจก็ง่ายกว่านะคนเข้ามากดไลค์ก็จบเลยนะ
อืม
เปิดอยู่ครับเปิดอยู่ครับ
อืม
เปิด2 วันก่อนครับ
เป็นไงตอนนี้แฟนเพจเท่าไหร่ละ
นี่
ก็เปิดวันเดียวก็1,000 กว่า
นี่วันเดียวนะ
แต่ไม่ค่อยได้โพสต์อะไรเท่าไหร่ส่วนใหญ่จะเล่น Facebook ส่วนตัวเพราะว่ามันสะดวกสบายกว่า
อืมอืม ค่ะ
แต่คิดว่าจะทำแนวนี้ต่อไปนะ ขำๆแบบนี้สร้างสีสัน
อย่าเลิกนะอืม
ครับทำครับ
ก็พี่ว่ายังดีกว่าเราเอาเวลาไป
เคยอืมอืม ใช่
ทำอย่างอื่นไง
เราสร้างเสียงหัวเราะให้คนอื่นเคยมีไหมที่ใครมาพูดกับเราว่าแบบเขาได้แรงบันดาลใจหรือเขามีความรู้สึกว่าเขาหายเครียดจากการเห็นรูปของเรามีไหม
อืม
มีครับ
อืม
มีเหตุการณ์อะไรที่รู้สึกประทับใจที่สุดจากคำพูดนั้น
ประมาณว่า เอ้ยพี่เครียดนะอะไรอย่างนี้
อืมอืม
อืม
พี่มาดูรูปน้องอ้าวพี่ฮาอะไรประมาณนี้ครับ
อืมอืมอืม
แบบก็รู้สึกดีใจภูมิใจครับที่แบบทำให้
ครับ
เขายิ้มได้อะไรประมาณนี้ครับ
เนาะอืม
อ่ะอันนี้ก็ถือว่าเป็นอะไรที่มันเป็นสีสันของชีวิตในวัยของเราซึ่งอยู่กับโลกออนไลน์ตั้งใจเรียนหนังสือเรียนหนังสือนะ
ค่ะ อืม
เรียนครับเรียนครับ
งั้นคำถามสุดท้ายโตขึ้นอยากเป็นอะไร
เออ
ดิมอยากทำงานในวงการครับ
นี
นี่
่
เกี่ยวกับ
เป็นแนวไหนครับ
นั้นพี่รู้แล้วโตขึ้นอยากเป็นเจ๊ใช่ไหม
<laughs> เอออยากไหมอยากไหม
อยากเป็นแบบเจ๊แหม่มใช่ไหมทำงานในวงการอย่างนี้ไหม
มีไหมมีไหม
อยากแบบแสดงหนังอะไรร้องเพลงก็ได้ครับอะไรประมาณนี้
เป็นบทอะไรบทอะไร
คนรับใช้ก็ได้ครับ
<laughs> ใจรักใจรักการแสดงถูกอืม
เขาเรียกว่าไม่หวังสูง แต่ถ้าบอกว่าโตขึ้นอยากเป็นเหมือนณเดชน์อยากเป็นพี่บอยปกรณ์แล้วก็อันนี้
เออเออเออ
ไม่ได้เลยนะเคืองเลยนะ ปิดเฟซเลยนะ
ครับ
<laughs> นะอ่ะท้ายสุดแล้วมีอะไรอยากจะฝากถึงน้องๆที่อยู่ในวัยเดียวกันใช้เวลาว่างในช่วงปิดเทอมหรือไอเรื่องของการสร้างสีสันในชีวิตแบบเกิดผลดีอะไรอย่างเงี้ยเราอยากจะบอกเขาว่าไงบ้าง
ค่ะ
ครับถ้าว่างๆก็ทำไปเถอะครับถ้าคิดว่ามันดีเราไม่ได้ทำให้ใครเดือดร้อนเราไม่ได้ทำให้ใครเสียหายก็ทำไปครับ
อืม อืม เออไม่หนักหลังคาบ้านใครเออสุดยอด
ครับ อาจจะแบบ ได้ผลตอบรับดีแบบนี้ก็ได้ครับ
ค่ะ
เนาะอย่างน้อยเราก็ไม่ได้ไปอยู่กับอะไรที่มันเป็นสิ่งยั่วยุยาเสพติดหรืออบายมุขอะไรต่างๆเนาะ
ใช่ใช่ ถูกการพนัน
ครับ
อ่ะฝากไว้ด้วยตั้งใจเรียนนะจ๊ะ
ค่ะ
ได้ครับ
วันนี้ขอบคุณน้องเน็ตไอดอลของเราน้องดรีมขอบคุณมากครับลูก
ดรีมครับ ขอบคุณครับดรีม
ครับ